แล้วมันคืออะไรล่ะ ฉันได้พิซซ่าแค่หนึ่งชิ้นเองเหรอเนี่ย พูดให้ชัดๆเป็นแค่แผ่นแป้งเองเหรอเนี่ย แย่มาก ส่วนฉันได้พิซซ่าและเหรียญทองคำนี่ด้วย ยังไงก็ไม่มีใครเทียบกับฉันได้หรอก พิซซ่าของฉันตกแต่งด้วยทองคำนะ และในกระเป๋านี้มีอะไรบางอย่างที่แพงมากด้วย งั้นก็ฉันคนแรกนะ
หืม
ทำไมไม่ทำให้อร่อยมากขึ้นล่ะ เพื่อที่จะทำอย่างนั้นฉันต้องถูเหรียญนี้ด้วยล่ะนะ และมันก็จะอร่อยมากและก็แพงด้วย ใช่แล้วฉันว่ามันพอแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันจะละลายเหรียญที่เหลือด้วยนะ คอยดู มันต้องมีประโยชน์แน่นอน และมันจะเป็นอะไรที่วิเศษมากเลย ใช้ไฟนี่เลยล่ะ และตอนนี้ฉันจะไม่ได้มีแค่ทอง แต่เป็นทองคำเหลวแล้วนะ ใช่แล้วนี่แหละที่เราต้องการ เธอเคยเห็นของที่แพงและเจ๋งขนาดนี้มาก่อนไหมล่ะ ใส่ลงไปเลยบนพิซซ่าของฉัน มันจะแพงมากเลย พร้อมแล้วล่ะ เห็นไหม เรียบร้อย ตอนนี้ก็ถึงเวลากินแล้วล่ะ มันน่ากินจังเลยอะ และมันก็ดูแพงมากด้วยล่ะ ฉันชอบมากเลย เกรซถึงตาเธอลองแล้ว แน่นอนถูกกว่าของฉันแน่นอน ทำไมเป็นงั้นล่ะ เธอไม่รู้หรอกว่าอะไรอยู่ในกระเป๋าของฉันนะ มันต้องปังแน่นอน ว้าว ใช่แล้ว เพชรเม็ดนี้สวยใสจนตาแทบแตกเลยล่ะ และมันไม่ใช่เรื่องของผู้ดีเท่าไหร่นะ จะถูกเพชรบนนี้บนพิซซ่านะ พ่อบ้านมาหน่อย ทำนี้ฉันหน่อยจ้ะ ใช่แล้ว ฉันชอบที่ขูดสีทองนี้มากเลย ฉันใช้แบบอื่นไม่ได้นะเนี่ย แบบนี้แหละ ทำเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ ฉันรอจนเหนื่อยแล้วนะ ดีมาก ตอนนี้ไปได้แล้วจ้ะ ใช่ พิซซ่าออกมาน่าทึ่งมากเลย สวยจัง และดูแพงขึ้นมาทันทีเลยล่ะ โอ้แล้วไงต่อละ ถึงเวลาลองแล้ว โอ้ย ฉันลืมนึกไปว่าเพชรมันแข็งมากจริงๆนะ แบบนี้ฟันต้องหักหมดแน่เลย ใช่แล้ว ฉันพูดอย่างนั้นแล้วอะ ใช่แล้ว ฉันกินฆาตกรฆ่ารอยยิ้มแบบนี้ไม่ได้จริงๆนะ ใช่จริงๆด้วย เจส กินให้อร่อยนะ ยังไงฉันก็ไม่อยากกินแป้งธรรมดาจริงๆอะ ฉันต้องเปลี่ยนมันเป็นบางอย่าง ทำไมไม่ทำเป็นอาหารมื้อสองล่ะ มาดูกันในถังขยะมีอะไรบ้าง เอามันออกไปทีพวกเราจะอ้วกนะ ทำไงได้ล่ะ ฉันไม่รู้เหมือนพวกเธอนี่ อันนี้อาจจะมีสิ่งมีประโยชน์ก็ได้นะสำหรับฉันน่ะ โอ้ซอสมะเขือเทศ ฉันบอกเธอแล้วว่าฉันต้องเจออะไรสักอย่าง ดูดีจังเลย มาดูกันว่าในนี้มีอะไรอีกบ้างนะ โอ้ฉันคิดว่าฉันเจอไส้กรอกแล้วล่ะ โอ้ใช่ จริงๆด้วย ตอนนี้พิซซ่าของฉันก็ดูน่ากินขึ้นเยอะเลย ไส้กรอกอร่อยจังเลย ฉันรู้สึกเหมือนจะอ้วกกับเกรซ เป็นอะไรกันนักหนา ดูซิฉันเจอมันฝรั่งทอดด้วย แต่มีบางอย่างบอกฉันว่ายังไม่หมดนะ โอ้โห พอแล้วหยุดนะ หยุดที ฉันไม่อยากตัวเหม็นเพราะขยะแบบนี้ไปตลอดชีวิตนะ โอ้ดูสิ มันคือชีสเหม็น ฉันได้ยินว่ามันแพงที่สุดในบรรดาของทั้งหมดเลยนะเนี่ย เอาล่ะ ฉันต้องถ่วงมันในจานอาหาร masterpiece ของฉันโดยด่วนเลย แบบนี้ พร้อมแล้ว ฉันรอไม่ไหวที่จะกินเลยนะเนี่ย โอ้ นี่มันน่าเหลือเชื่อมากเลย พิซซ่าอร่อยสุดๆเลย ฉันมีความสุขจัง มีขยะทุกที่เลย น่าขยะแขยงอะว้าว ดูสิ ขนมปังขิงน่ารักที่ฉันได้รับนะ ส่วนฉันมีเศษขนมปังขิงนะสิ อะไรกันเนี่ย มันดูไม่สวยเลย สาวๆ ขนมปังขิงของพวกเธอเทียบกับของฉันไม่ติดเลยนะ ดูสิมันสวยแค่ไหน บ้านของฉันมีขนมปังขิงยักษ์ด้วยละไม่เพียงแค่นั้นขนมปังขิงเท่านี้มันยังรสชาติอร่อยมากด้วย ดูสิ มันสวยอลังการมากเลย จะเล่นกับมันแทนบ้านตุ๊กตาเลยล่ะ มันสวยจริงๆนะ ทั้งสามารถเล่นได้แล้วก็กินได้ด้วยล่ะ แถมยังมีตุ๊กตาตัวเล็กๆน่ารักด้วยเห็นไหม ตุ๊บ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 ทำไมฉันไม่เล่นกับแมรี่ล่ะ ไปกันเลยสาวน้อยขนมปังขิงของฉันพร้อมแล้วกับรถเจ๋งๆของเธอ ไปพบหนูน้อยขนมปังขิงที่บ้านเจ๋งๆกันเถอะ แมรี่มาเล่นกันไหมมาแนะนำขนมปังขิงกันเถอะทำให้เหมือนในหนังเลย ขอดีจ้าคนสวยเธอสวยมากจริงๆเลย ขอบคุณจ้า เจ๋งจังเลยอะสาวๆอยากได้คนรับใช้ไหม ไม่อะเราจัดการได้ออกไปเลย ใจร้ายมากเลยก็ได้ฉันจะหาวิธีสร้างความบันเทิงให้ตัวเองก็ได้ โอ้ก่อนอื่นฉันต้องซ่อมขนมปังขิงของฉันก่อน และฉันต้องเย็บมันละ อีกนิดนึงก็จะออกมาสวยแล้วล่ะคอยดูนะ เธอนี่สวยจังเลย และเธอมีกลิ่นหอมอบเชยด้วยนะ ต่อมาก็มีเสียง intro สยองขวัญขึ้นมาเหมือนสยองขวัญเลย ในหนังส่วนมากจะมีตัวละครหนึ่งที่ถูกกินโดยสัตว์ประหลาด และมันจะเป็นอย่างนี้ในเรื่องนี้ สาวๆเราชอบเด็กกว่าฉันไหม มาสร้างความสยองกันเถอะ มาเร็วมาเล่นกัน เจสเราบอกเธอแล้วเราไม่เล่นกับเธอนะ เพราะงั้นอย่ารบกวนเรานะไปไกลๆเลยกับสัตว์ประหลาดของเธอด้วย ทำไมพวกเธอใจร้ายจังเลย โอ้ย ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ถ้าพวกเธอไม่อยากเล่นกับฉัน ฉันก็จะเล่นได้ไม่มีเธอได้ แต่ก่อนอื่นเราต้องกำจัดคนใจร้ายก่อน เพราะอย่างนั้นฉันจะต้องทำด้วยอะไรแบบนี้แหละ แบบนี้เลย ไม่ได้อะถึงเวลาแล้ว เธอกำลังพึมพำอะไรกันนะ อะไรกันเนี่ย สาวๆขอโทษนะ แต่ฉันไม่มีทางเลือกแล้ว ฉันต้องกำจัดเธอด้วยไดนาไมต์แล้วไปเลย ไม่ ช่วยด้วย ยิ่งกว่าหนังสยองขวัญเสียอีก ขี้ขลาดเอ้ยพวกเขาไม่สงสัยเลยว่าไดนาไมต์นี้จะได้ง่ายๆเลยล่ะ แค่เราต้องกินเข้าไป คอยดูนะ แบบนี้เลย อร่อยมาก โอ้ มันดีมากๆเลยล่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาบอกลาคู่รักขนมปังขิงได้แล้วล่ะ ออกไปจากที่นี่เลย และปราสาทของพวกเขาก็เป็นที่อยู่ของแฟรงเกนสไตน์ขนมปังขิงของฉันแล้วล่ะ และครั้งนี้ฉันได้ของเน่าๆว่ะ ไม่ใช่แค่เธอนะ ฉันได้พวงกุญแจรูปไอศครีมเท่านั้นเองอะ ส่วนฉันได้ไอศครีมที่ลายแล้วอะ น่าขยะแขยงจังเลย หวังว่าอย่างน้อยจะยังไม่เน่านะ ไม่งั้นฉันต้องวิ่งเข้าห้องน้ำแน่ ในที่สุดฉันก็โชคดีแล้วอะ ดูนี่ก่อนสิ มันคือชิงช้าสวรรค์นะมีไอศครีมหลากหลายชนิดเลย เจ๋งสุดๆเลยอะ เยี่ยมมาก หยุดเลยฉันจะกินเป็นคนแรก นี่ฉันจัดการเรื่องนี้ได้เร็วเท่าไหร่ มันก็ยังดีเท่านั้นแหละ ดูมันสิ ขนาดไม้ยังหลุดออกมาเลยอะ งั้นเราต้องทำอะไรกันนะ ใช่แล้ว ต้องแช่ไอศครีมอีกรอบนึงไงล่ะ ด้วยไนโตรเจนเหลวแบบนี้จะช่วยฉันได้แน่นอน มันเจ๋งมากเลยล่ะ เห็นไหม อีกนิดนึงมันก็จะพร้อมแล้วล่ะ เหมือนไอศครีมธรรมดาเลย น่ากินมากๆ ตอนนี้ได้เวลาลองกันแล้ว ฉันนี่ฉลาดจริงๆเลย เอาล่ะ ถึงเวลาลองกันแล้ว แต่ว่าฉันดึงออกจากจานได้ยังไงล่ะเนี่ย เร็วเข้า อีกนิดเดียว เร็วเข้า โอ๊ย เจ็บจังเลยอะ และตลกด้วย หัวเราะไปเถอะ ฉันสามารถเปลี่ยนไอศกรีมที่น่าขยะแขยงให้เป็นไอศกรีมที่น่ากินและอร่อยมากด้วยนะ ดูสิ อร่อยมากจริงๆด้วย เห็นไหมน่ากินสุดๆ น่าเสียดายที่มีน้อยไปหน่อย ฉันยังมีอีกตั้ง 2-3 อันนะ รอบนี้ฉันมีสิทธิ์คนเดียวนะ เพราะฉันมีไอติมหลากสีรออยู่ เห็นไหมเต็มเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ไปไหนแล้วอะ ไอติมหายไปไหน แมรี่ เอาไอศกรีมของฉันขึ้นมานะ มันเป็นของฉัน อย่าแม้แต่จะคิดเลยนะ ห้ามกินเด็ดขาด ขออีกอันนะ ฉันกำลังหิวเลยอะ โอ้ใช่ ทำไมจะทำแบบนี้อะ ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้วอะไม่ได้ลองด้วย สาวๆใจเย็นๆนะ ตอนนี้ถึงเวลาฉันแล้ว น่าสนใจจัง มันคืออะไรกันเนี่ย ดูเหมือนต้องเป็นปุ่มนะ ไหนกดสิ โอ้ ดูเหมือนว่ามีบางอย่างเปิดออกมานะ อะไรกันเนี่ย นี่คือกุญแจของรถไอศครีมงั้นเหรอ ฉันคือคนที่โชคดีที่สุดเลยล่ะ แล้วไงต่อได้เวลาสนุกกับไอศครีมแล้วล่ะทุกลูกเลยแสนอร่อยมากเลย โอ้ใช่ อร่อยมากเลยอะ โอ้ใช่ ตอนนั้นมีอะไรน่าสนใจมากด้วย เจสไปกันเถอะ ไงเกรซเอาไอศครีมให้เราได้ไหมอะอันนั้นนะที่เสียบไม้อยู่นะ ดูไม่ธรรมดาเลย ขอบใจนะเธอใจกว้างมากเลย ตอนนี้ก็เลิกยุ่งกับฉันได้แล้ว ยังมีไอติมอร่อยๆรอฉันอยู่อีกเยอะเลยอะ สวัสดี ขอไอติมหน่อยได้ไหมฮะ อันนี้เหรอ ก็ได้เอาไปเลย ฉันจะกินอีกอันนึง ตอนนี้ก็เลือกอีกอันนี้ ฉันก็อยากกินขอหน่อยนะ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน ขอหน่อยนะ ฉันด้วย ขอหน่อย เอาไปเลยจ้าให้ใครอีกล่ะ อันไหนเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้วอะ มันเจ็บมากเลย แคนดี้เธอกำลังทำอะไรนะ ยังไงน่ะเหรอ ฉันพยายามหัดเดินไงล่ะ โอ้ย โอ้ยต้องเจ็บแน่ๆ ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกแต่ไม่อร่อยสักนิด ทรายเต็มปากเลยสกปรกจริงๆ เอาล่ะดูแลเรียนรู้นะ แค่ลุกขึ้นก็มีชัยกว่าครึ่งแล้ว และจากนั้นก็ถ่ายเซลฟี่การเป็นนางเงือกครั้งแรก แฟลชโอ้ไม่นะ แย่ที่สุดเลย โอ้ไม่ ตอนนี้มีสาหร่ายเต็มหน้าเลย น่าขยะแขยง สาวๆดูสิว่าฉันทำอะไรได้ โอ้ฉันดีใจเร็วเกินไป มาดามผมมารับคุณแล้ว ขอบคุณ โอ้เงินเยอะจังเลย วิ่งแล้วนะ อะไรกันเนี่ยสุภาพบุรุษที่ไหนกันโยนผู้หญิงทิ้งแบบนี้ สาวๆดูเหมือนว่าเราไม่สามารถยืนและเดินได้อีกต่อไป ยังเร็วเกินไปนะ ถ้าเราร่วมมือกันจับมือกันไว้ แล้วก็ยืนกันเลย เราทำได้ดูสิ พลังของเพื่อนสาว เป็นไงล่ะเจ๋งจังเลย แถมฉันยังกระโดดได้อีกด้วย ไม่ใช่แค่เธอนะ ดูเหมือนการเป็นนางเงือกไม่น่าเบื่ออีกต่อไปแล้ว แถมยังสนุกด้วย สาวๆมาเต้นกันเถอะ ตอนนี้เหมือนเรามีปาร์ตี้ริมชายหาดของจริง ใช่แล้วเห็นด้วยเลย งั้นเราไปดื่มค็อกเทลกันดีมะ ไปเลย ฉันด้วย สวัสดี เราต้องการค็อกเทลแสนอร่อยสำหรับนางเงือกนะ สำหรับทุกคนเลย สวัสดีสาวๆ ที่ชายหาดนี้ไม่ได้มีแค่พวกเธอที่เป็นนางเงือกนะ ยังมีนางเงือกอยู่อีกคนตรงนี้ ฉันชื่อแซม อ๋อ เป็นผู้ชายที่หล่อจริงๆ แซม ฉันให้ติปเยอะๆเลย เธอสมควรได้รับมัน โอ้ว้าวไม่เคยมีใครให้ติปฉันเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย สุดยอดไปเลย นี่ยังไม่หมดนะ สตีฟ ให้ติปแซมให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ เอาเลยแน่นอน โอ้ว้าว โอ้ โอ้ ผมมีธุระ มันเจ็บมากเลย เอาเงินไปทำอะไรขนาดนั้น สิ่งสำคัญก็คือความรัก กับสาวสวยๆแบบฉัน ว่าแต่แซมนายชอบลิปสติกของฉันมะ โอ้ ไม่โกหกเลย ฉันพอใจมาก แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดนะ ฉันไม่รับความสนใจจากเพศตรงข้ามมานานแล้ว แต่ว่าตอนนี้ได้รับความสนใจมากเกินไปแล้ว จบพอสักทีพอแล้ว ฉันขอล่ะ เอานี่ไปลองค็อกเทลดีกว่า น่ากลัวจริงๆ ฉันไม่คิดเลยว่าตัวเองจะเหนื่อยกับความสนใจของผู้หญิงขนาดนี้ นางเงือกสีฟ้าเธอต้องการอะไร ฉันไม่มีอะไรจ่ายด้วยสิ แต่ว่าทำไมฉันไม่ชวนเขาไปปาร์ตี้ริมชายหาดล่ะ แซมอยากไปกับฉันไหม ยินดีต้อนรับ นายคิดว่าไงบ้าง นายต้องปลดปล่อยนะ นายเต้นเป็นใช่ปะ นิดหน่อยอะ สุดยอด นี่มันสนุกจริงๆ ดูเหมือนพวกเขากำลังเต้นกัน รีบไปหาพวกเขากันดีกว่า ไงพวกเธอสนุกกันอยู่ใช่ไหมะ เราขอเต้นด้วยนะ นี่มันเจ๋งไปเลย งั้นเธอมาเต้นกับฉันดีไหม ด้วยความยินดี อ๋อ ฉันจะลอง โอ้ไม่นะล็อกเก็ตของฉัน ตอนนี้ฉันเป็นคนธรรมดาอีกแล้วอะ อ๋อ คนธรรมดาไม่ปรากฏในที่สาธารณะเด็กสวมกางเกงในหรอกนะ น่าอายจริงๆ ทั้งหมดเป็นเพราะฉันเลย สาวๆไปจากที่นี่กันดีกว่า ดูสินี่คือบ้านของเรา ถึงเวลาเราต้องเข้าไปข้างในแล้ว ฉันก็เหมือนกัน งั้นเจอกันนะ แล้วเหมือนเคยฉันได้จนที่สุดอะ อ๋อ ดูเหมือนไมลี่จะหลับไปแล้ว หมายความว่าถึงเวลาที่ฉันเอาของมีค่าที่สุดออกจากตู้เซฟของเธอ โอ้ใช่แล้ว ของมีค่าไม่ได้มีแค่ในตู้เซฟเท่านั้น ใครจะไม่เอาไอโฟนแพงๆแบบนี้บ้าง ตอนนี้มันเป็นของฉันแล้ว เอาล่ะได้เวลามาเปิดตู้เซฟกัน ฉันสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็ว ทำอะไรนะ คิดว่าฉันจะไม่หยุดนายงั้นเหรอ โอ้ ฉันคิดว่าฉันจะไปแล้ว ไปงั้นเหรอ แน่นอน ปลาดาวของฉันจะหยุดนายเดี๋ยวนี้เลย โอ้ไม่นะ ฉันคิดว่าฉันติดอยู่กับกำแพงอะ โอ้ย ฉันไม่ชอบมันเลย งั้นก็ไม่ควรปีนเข้าบ้านคนอื่นตั้งแต่แรกสิ นายรู้อะไรไหมโจรไม่ค่อยเข้าบ้านนี้ ทำไมไม่ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกล่ะ สวยงาม เจ๋งมาก เขาหายไปไหนแล้ว ดูเหมือนว่าเขาจะกลัวมาก ลืมเสื้อแจ็คเก็ตไว้เลย ช่างเธอคนขี้ขลาด เออเกือบไม่รอดนะ เอาล่ะ ถึงเวลาสำหรับเหยื่อรายต่อไปของฉันแล้ว มาดูกันว่าเธอมีอะไรบ้าง แค่นี้เองเหรอ มีแต่ขยะทั้งนั้นเลย อาจจะมีของมีค่าซ่อนอยู่ หนังสือพิมพ์ ขยะ ไม่ได้เลย เกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย โอ้ เป็นหางที่สวยงามมาก โอ้ ดูเหมือนว่าจะเป็นของใครบางคนนะ มันเป็นของฉัน และตอนนี้นายจะมีหางบนหน้า ฉันนี่เก่งจริงๆ สามารถปลดหัวขโมยได้ด้วยตัวเอง โอ้เกิดอะไรขึ้น เสื้อของฉันอยู่ไหน ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่เสื้อ และเป็นกางเกงด้วยอะ ใช่ กางเกงฉันใส่ไม่ได้ แต่เสื้อยังใช้ได้อยู่ ฉันคิดว่าต้องรีบเผ่นแล้ว bye bye ขอบคุณสำหรับชุดนะ และบ้านหลังสุดท้าย ฉันหวังว่าอย่างน้อยที่นี่ฉันจะได้อะไรติดมือมาด้วย ใช่ ของมีค่าแบบนี้จะมีการป้องกัน เพราะงั้นฉีดแก๊สสักหน่อยก็ไม่เสียหาย โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อย่ารบกวนการนอนของฉันได้มะ โอ้ย ฉันถูกจับได้แล้ว อย่านะ ไม่ได้ขโมย เธอหลับไปแล้วโหนั้นฉันจะเอาเพชรนี่ออกไปได้อย่างปลอดภัย ฉันไม่คิดว่าจะง่ายขนาดนี้เลย เฮ้ย เอาละอะไรกัน จะไปไหน แล้วนั่นจะเอาเพชรไปที่ไหนล่ะ เออ ฉันเอาไปให้คนขัดสน นายรู้อะไรมะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย มีอะไรกันเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรครับ ไม่เป็นไรนอนได้แล้วคุณเอมิลี่ โอ้ฉันคิดว่าจะนอนเหมือนกัน สาวๆดูสิรองเท้าสวยมากๆเลยอะฉันไม่ปฏิเสธของแบบนี้แน่นอน ใช่แล้วใครจะปฏิเสธบ้าง แต่ว่า มีแค่หางเท่านั้นที่ขัดขวางพวกเราอยู่อะงั้นถอดล็อกเก็ตออกกันดีไหมฉันพูดตามตรงฉันเบื่อการเป็นเงือกแล้ว โอ้ใช่ รู้สึกดีจังเลยที่สัมผัสขาอีกครั้ง ไม่ใช่หางอะสาวๆ ฉันคิดว่าไปช้อปปิ้งกันเถอะ ว้าว อย่างเจ๋งอะฉันได้มันฝรั่งทอด แบบช็อกโกแลตด้วย วิเศษไปเลย ส่วนฉันได้มันฝรั่งทอดแบบปกติ และฉันก็ชอบมันมากๆ อยากลองเร็วแล้วโอ้ใช่ แค่นี้ก็น้ำลายไหลอะเจ๋งอะ อยากกินมากกว่านี้หยุดไม่ได้แล้ว มากกว่านี้แล้วก็มากกว่านี้ มีความสุขจัง ฉันก็หิวเหมือนกัน แต่หยิบออกจากกระป๋องทีละชิ้นมันใช้เวลานานเกินไป เลยเทมันฝรั่งทั้งหมดบนโต๊ะเลยดีกว่าแล้วก็กินทีเดียว เอาล่ะ พร้อมแล้ว การกินธรรมดาไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะ แต่ดูช็อกโกแลตของฉันสิ และรสชาติก็อร่อยเกินบรรยาย มีความสุขมาก ต้องเลียนิ้วเลย โอ้ ไอเดีย ฉันมีช็อกโกแลตชิพตั้งมากมายจนสามารถสร้างหอคอยได้ เธอคิดได้เจ๋งจริง ขอแค่อย่าให้มันล้มก็พอแล้ว เป็นความคิดที่เจ๋งจริงๆนะเนี่ยหอคอยเอาหมดแล้วเหรอ ดีนะยังมีสองกระป๋องอะ ทุกแผ่นอาจเป็นแผ่นสุดท้ายก็ได้นะ นี่มันเจ๋งมาก โอ้ให้ตายหมดอีกแล้ว เราเข้ามาเบล ฉันเชื่อตัวเธอ110 120 130 140 149ยังขาดอีกหนึ่งแผ่น นี่ มันต้องมีนี้สิโอ้ไม่นะ มันติดอยู่ในกระป๋องอะ เราเข้าออกมาสิ ไม่ออกมา ก็ได้จะออกมาเดี๋ยวนี้ โอ้ ฉันแทบจุดไฟได้อะ โอ้ว้าวละลายเป็นช็อกโกแลตร้อนๆแล้ว สวยจัง มันเยอะมากดูนี่เลย
Wow.
ว้าว เจ๋งมาก อะไรหมดอีกแล้ว โอ้ยช่างเถอะ มาเบลนี่มันเจ๋งจริงๆ ฉันเห็นด้วยกับเธอนะแนนซี่
Wow.
เธอแบ่งให้ฉันสักหน่อยได้ไหมอะ ฝันไปเถอะ ทั้งหมดเป็นของฉัน อร่อยจังเลยอะ อย่าขี้งกยังไงฉันก็จะกินให้ได้ ใช่แล้ว โอ้ไม่นะ อย่านะไม่ อุ๊ยรู้สึกผิดจังแนนซี่จะทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันไม่ทำอะไรเลยนะ มาเปิดพร้อมกันนะ โอ้โหฉันได้เลโก้ แล้วเธอล่ะได้อะไร ฉันก็ได้เหมือนกันแล้วมันก็น่าสงสัยมากๆอาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะโอ้ไม่นะฉันคิดผิดเจ็บฟัน โอ้หมายความว่าฉันต้องได้ช็อกโกแลตสินะ ใช่แล้วฉันคิดถูก อร่อยขั้นเทพเลโก้ของฉัน มันทำมาจากช็อกโกแลต เฮ้ยเอามือออกไปเลย ก็ได้อะ โอ้ฉันมีไอเดียเด็ดๆแล้วสอนบทเรียนให้เธอได้เลยมาเบล ฉันจะสร้างเครนขนาดใหญ่จากเลโก้ของฉัน ใกล้พร้อมแล้ว เท่านี้ก็เรียบร้อย ฉันคิดว่าสุดยอด นี่เพื่อนสาวเป็นไงบ้างล่ะ ก็เก่งดีนะ เธอไม่ฉลาดเลยสักนิดอะไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันแสดงข้อดีของเครนของฉันให้ดูนะ มันสามารถขโมยช็อกโกแลตของเธอได้ไง ฉันเจ๋งที่สุดเลย มาลองกัน อร่อยเกินบรรยายเธอพูดถูก ดูเหมือนมีคนขโมยเลโก้ช็อกโกแลตของฉันไปล่ะ ก็ได้ ตอนนี้ฉันสร้างเครนให้เหมือนกัน และสอนยายตัวแสบให้รู้ว่าต้องเก็บมือไว้ที่ไหนเนี่ย เธอคิดว่าเจ๋งงั้นเหรอ ไม่เหมือนเครนของฉันเลย มันเจ๋งกว่าเยอะ ทีนี้ฉันติดตั้งลูกตุ้ม แล้วก็มาแกล้งมาเบลกัน แกว่งแล้วก็ยิง โอ้ไม่นะป้อมปราการของฉันพังหมดเลย โทษที ทีนี้ก็แอบกินช็อกโกแลตได้เงียบๆ อีกแล้วเธอทำลายของฉันหมดเลย โอ้โห เราได้เบ็ดตกปลา แต่มีแค่อันเดียว แปลกจัง มาเบล มาตกปลากันไหม โอ้โห ฉันตกได้จริงๆอะ ยากจังเลยตกปลาเนี่ย แนนซี่จับปลาได้จริงๆ ตลกเป็นบ้า กินให้อร่อยนะ ฮ่าฮ่าตลกตายล่ะ ก็ได้มาลองกัน ว้าว ดูนี่สิ มันคือช็อกโกแลตอะโชคดีจัง โอ้โห ฉันก็อยากตกปลาเหมือนกัน อ่าฮะ ฉันจับปลาได้แล้ว โอ้เย่โอ้เย่ ทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ไม่นะ น่าขยะแขยงปลาตัวนี้ไม่ทำมาจากช็อกโกแลตนะ ฮะตลกจังเลย กินให้อร่อยนะมาเบล โอ้ให้ตายไม่ ฉันจะไม่กินมันอีกแล้ว ฉันจะตกปลาตัวอื่นดีกว่า ใช่แล้วครั้งนี้ฉันต้องโชคดีแน่ๆไม่นะปลาธรรมดาอีกแล้ว ฉันเหมือนถูกสาปเลย อีกแล้วปลาธรรมดา แย่ที่สุด แนนซี่ขอสักคำได้ไหมอะ โทษทีนะเพื่อน challenge ก็คือ challenge ไม่นะฉันต้องกินปลาดิบ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถทำซูชิญี่ปุ่นรสเลิศจากมันได้ เอาล่ะ ไปกันเลย master มาเบลมาแล้ว รอแป๊บเดียวทุกอย่างก็พร้อม เจ๋ง ทีนี้รสชาติของปลาก็ดียิ่งขึ้น ตะเกียบของฉันก็พร้อมแล้ว มาลองกัน ออกมาอร่อยเกินบรรยาย สุดยอด มาเบลเป็นยังไงบ้างนะ โอ้โห ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะเนี่ย เอาไหม เอาสิ วาซาบิด้วยนะ นี่มันต้องตลกสุดๆแน่ โอ้ขอบคุณนะ นี่มันอร่อยมากๆ โอ้แม่จ๋าแสบคอไปหมดแล้ว เอานี่ไปสิเพื่อน เอาไปเลย ปาดีป่ะโอ้ยฉันไม่เห็นอะไรเลยนะ ไม่ทำอะไรด้วย และขนมอยู่ที่ไหนอะว้าว มันคือหมวกสวยจังเลย ดูเหมือนว่าฉันได้ช็อกโกแลตล่ะ ส่วนมาเบลก็ได้ธรรมดา ใช่แล้วมันกินไม่ได้จริงๆ ฉันหวังว่าจะได้ช็อกโกแลตตั้งหากแล้ว อะไรกันเนี่ย ดูเหมือนมันจะมีเวทมนต์ มาดูข้างในกันดีกว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห เจ๋งอะแล้วมีอะไรอีกนะมือ แต่เหรอโอ้แล้วนี่คืออะไร ลูกตา ให้มันอยู่กับมือแล้วกัน กระดิ่งทองใช้เรียกใครอะเอาล่ะ ถุงเท้า แต่มันเหม็นมาก โอ้โห กระปุกออมสินด้วย จานบิน UFO มือไอรอนแมนก็มี ว้าว มันคือโดนัทแสนอร่อย โอ้โหหวัดดีเจ้าขนปุย น่ารักจังเลย มาเป็นเพื่อนกันไหม วิเศษไปเลย มาเบลขอฉันจับมันได้ไหมอะไม่หรอกไม่มีทาง เธอก็มีของกินไงโอ้ก็ได้ ฉันอะไรก็แต่เหมือนกันก็ได้นะ โอ้หมวกทะลุเลย อย่ามองนะเจ้าตัวน้อย โอ้ให้ตาย หมวกทะลุไม่มีกระต่ายด้วย เธอหัวเราะไปสิ ฉันจะกินหมวกของฉันต่อไป แน่นอนมันเจ๋งแต่ไม่เจ๋งเท่ากระต่ายอะโอ้แล้วถ้าฉันให้ช็อกโกแลตกับมาเบลล่ะ มาเบลเอาไปสิเพื่อน โอ้ขอบคุณนะ โอ้เย่ฉันได้เล่นกระต่ายแล้ว